ยินดีต้อนรับกลับสู่ M Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสความล้ำสมัยของแคมเปอร์ยุคใหม่ที่หลายคนกำลังรอคอยกับ สองพันยี่สิบหก New Electric Tricycle Camper รถบ้านพลังงานไฟฟ้าแบบ สาม ล้อดีไซน์อนาคต ที่ทั้งประหยัดพกพาง่าย และเหมาะมากกับไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวของยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสายแคมปิ้งสายท่องเที่ยวเดี่ยวหรือคู่รักที่อยากมีพื้นที่ส่วนตัวในการเดินทางแบบไม่ต้องพกอุปกรณ์เยอะ รุ่นนี้ถือว่าให้ครบในคันเดียว ก่อนอื่นเรามาดูการออกแบบภายนอกกันก่อน ตัวรถเป็นแบบ สาม ล้อไฟฟ้าที่มาในสไตล์มินิมอลผสมความล้ำสมัย ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวช่วยให้ลุคดูทันสมัยและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน โครงสร้างใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง กันชนออกแบบให้รับแรงสั่นสะเทือนของถนนลูกรังได้ดี ตัวหลังคายกสูงกว่ารุ่นทั่วไปทำให้ภายในรู้สึกโปร่งมากยิ่งขึ้น ที่ด้านข้างมีช่องเก็บของแบบ built-in สำหรับเก็บอุปกรณ์แคมปิ้ง เช่นเต็นท์โต๊ะพับหรือเครื่องมือเดินป่าได้สบายด้านท้ายยังมี rack สำหรับวางสัมภาระเพิ่มเติม หรือจะติดตั้งกล่องท้ายก็ทำได้ ส่วนที่เด่นที่สุดแน่นอนว่าคือระบบขับเคลื่อน มอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ให้กำลังตอบสนองทันใจแม้จะเป็นรถสามล้อ เน้นความนุ่มนวลเสียงเงียบและปลอดมลพิษแบตเตอรี่ความจุสูงวิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่ชาร์จไฟเต็มจากชาร์เจอร์ปกติใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นชาร์จเร็วจะลดเหลือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเหมาะกับการเดินทางระยะกลางหรือออกทริป หนึ่งถึงสอง คืนแบบสบายๆ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าและด้านหลังออกแบบใหม่ให้รองรับน้ำหนักตัวแคมเปอร์ได้อย่างมั่นคง แม้ขับบนทางขรุขระก็ยังให้ความรู้สึกนิ่งและมั่นใจ พอเปิดเข้ามาภายในสิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือความจัดสรรพื้นที่ได้ดีเกินคาดสำหรับรถสามล้อ ภายในตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่นแบบไม้ธรรมชาติผสมแสงไฟเลดทำให้บรรยากาศดูผ่อนคลายมากๆ โซนเตียงขนาดกระทัดรัดสามารถนอนได้ หนึ่งถึงสอง คนตามสไตล์มินิมอล ด้านล่างเตียงยังมีลิ้นชักเก็บของขนาดใหญ่สำหรับเก็บเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ท่องเที่ยวได้อีกส่วนมุมโซฟาจัดไว้มุมเดียวแต่ใช้งานได้จริง นั่งกินข้าวทำงานหรือพักผ่อนก็ดูลงตัว ครัวภายในถึงจะเล็กแต่ครบมากมีซิงค์ล้างจานเตาไฟฟ้าขนาดเล็กและช่องเก็บวัตถุดิบพร้อมโต๊ะพับที่สามารถกางออกเป็นพื้นที่เตรียมอาหารได้แบบไม่เกะกะ ช่องระบายอากาศและหน้าต่างด้านข้างช่วยให้ภายในไม่ร้อนในตอนกลางวัน แม้จะทำอาหารก็ไม่รู้สึกอึดอัดส่วนระบบไฟฟ้าภายในรองรับปลั๊ก ยู เอส บี และปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับใช้อุปกรณ์พื้นฐานเช่นชาร์จโทรศัพท์เปิดพัดลมหรือใช้งานโน้ตบุ๊ก ระบบควบคุมภายในเป็นแบบดิจิทัลมีหน้าจอเล็กๆ แสดงสถานะแบตเตอรี่ระบบไฟโหมดการขับขี่และอุณหภูมิภายในหากต้องการเพิ่มพัดลมหรือเครื่องกรองอากาศก็สามารถเสียบเข้ากับระบบของรถได้ทันทีสำหรับเวลากลางคืนมีไฟเลดล้อมรอบเพดานช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่นเหมือนห้องพักขนาดเล็ก ไม่เหมือนอยู่ในรถแคมเปอร์แบบดั้งเดิม ด้วยขนาดที่กระทัดรัดจึงเหมาะมากกับชีวิตคนเมืองที่ต้องการรถบ้านแบบไม่เปลืองพื้นที่หรือค่าบำรุงรักษาสูง รถสามล้อไฟฟ้าแบบนี้ยังประหยัดค่าไฟมากเมื่อเทียบกับรุ่นเครื่องยนต์ แถมค่าบำรุงรักษาในระยะยาวก็น้อยเพราะไม่มีระบบเครื่องยนต์ซับซ้อน เราแทบไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือซ่อมแซมระบบท่อไอเสีย ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้เยอะมาก ส่วนเรื่องราคาของ สองพันยี่สิบหก New Electric Tricycle Camper อยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมเช่นชุดแผงโซล่าบนหลังคาระบบแบตเสริมหรือการตกแต่งภายในแบบพรีเมียม ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ สองแสนสี่หมื่น ถึง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับแคมเปอร์คันใหญ่ที่ราคาหลักล้าน เหมาะมากกับผู้เริ่มต้นอยากลองไลฟ์สไตล์รถบ้าน หรือคนที่ต้องการรถเดินทางเล็กๆใช้งานง่าย สรุปแล้วรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ทันสมัย ใช้งานได้จริงประหยัดพลังงานและเหมาะกับคนที่ชอบท่องเที่ยวแบบอิสระ คันเดียวเที่ยวได้ไกลประหยัดค่าดูแลต่ำและไม่ต้องใช้พื้นที่จอดเยอะใครที่กำลังมองหารถบ้านไฟฟ้าแบบสามล้อที่ครบในคันเดียว บอกเลยว่า สองพันยี่สิบหก New Electric Tricycle Camper เป็นหนึ่งในรุ่นที่ควรอยู่ในลิสต์อย่างแน่นอน